สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกผู้ทุกคน <laughs> มาอีกแล้วโตเดี๋ยวอีแม่ใหญ่หักต้นไม้ตีไว้ก็บ่ฟังขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งโลก
เริ่ม เราคอย
ของเผิ่งโลกของเผิ่ง
เอาเริ่มแล้วว่าไอ้
<laughs> เฮ็ดเล่นซื่อๆได้นี่บ่แล้วอะไรเริ่มแล้วเด้
เริ่มใบบ้าสิ ท่านได้ท่าแป้งขอคือว่าท่านได้ท่าแป้งอยู่
ช้าอยู่ใหญ่ โอ้ยยังมาท่าผมสิงำกัน
เอาก็บ่เข้ากันล่ะเนาะเจ้าท่าขาวออกลอกเนาะ
ผู้ใดทันอยู่ข้างหน้า
ขอยว่าท่านท่าอยู่
ป้าสาวอ้อยมางามขึ้นแท้อ้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเนี่ยเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ถึกแดดซื่อๆดินี่
ความงาม
ขันอยู่ห่มแหลบ มัน หอยปังดิ
โอ้เป็นน้ำกล่องผมเนาะ
ไม่บอก
สิมาติดตามผลงานนั่น เก่าไหม รับโลดเฟซโทรมา
อันอยู่
เอาให้ฟังนะ
เบอร์ผมนะครับ
ไส
นี่บ่
ซี่
ครับผม
เอ๊ะถามโลด
เดี๋ยวผมจะบันทึกไว้
หนุ่มครับหนุ่มร้อยเอ็ดหนุ่มชนะชัยครับชื่อผม
เดี๋ยว
อ๋อค่ะ
เนี่ยมันบอกก็พอคือบ่บอกม่วนอยู่นี่ คิดฮอดเล่าก็เลยมาหาเรา คิดฮอดสาวอ้อยคิดฮอด แต่สละอ้อยยังมามึงนี่ <laughs> หมอลำบอยบุญยสิทธิ์
ครับ หนุ่มชนะชัย
หนุ่มชนะชัย
ชนะชัย
หนุ่มชนะชัย
ร้อยเอ็ดเลย 101เลย
กำลังเอาเบอร์โทรศัพท์กันให้เบอร์กันแล้วให้เบอร์กันแล้ว
โอ้หมวกน้องใส่ข้างบาทต้องใส่ไป
เขาจะว่าอัน FC เพิ่นว่าอันปาด บ่คิดจักเทื่อว่าอัน บอยเลาสิรำเป็นปาดทั่วผมเลยว่า
เจ้
ฟังจั่งใดก็ม่วนซั่นดอก
กับลำพ่อได้ซื่อๆนี่นะลำพ่อได้ฟังได้ม่วนซื่อๆ
ฟังจั่งใดก็ม่วนม่วนแรงเลยว่า ผมว่านะ
เขาว่าไม่ดังเขาบ่
โอ้ยเข้าปานหยัง
เจ้
เข้าเบิด เข้าเบิดก็สิกินแต่กับพู้นตั่วบัดนี้ <laughs> เห็นเพิ่นอั่นไปอั่น สาปลา พู้นน่ะ <laughs> บ่แม่นเต็มเบิดแล้วบ่ทั้งเล่ม <laughs>
เพิ่งเตรียม
ได้ไลฟ์ป่ะครับ
ได้พอกินแล้วค่ะ
ปลาหยังส่วนมากปลานิลบ่
ปลานิ่ม
โอ้ยว่ามันได้ปลาดุกเนาะซื้อปลาดุกไปฝากยายเลา
ปลานิ่มปลาดุกบ่มีจ้ะปลา
โอ้เฮ็ดง่ายตัวแล้วเนาะ ของเจ้าของก็จักซื้อหยังยังมาลุ่มตุ้มตุ่ม
เจ้เอาตั้งซื่อๆเลยพ่อได้ตั้งซื่อ
เอ้าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดยากเดะพวกนี้ ตั้งใส่ก็โลดได้เลยโทรศัพท์เพิ่นบ่ยาก
ๆกับว่าแพงเนาะ
<laughs>
100 กว่าบาท
เออดีเนาะ
อันออกทงอันนั้นติ อันออกทงอันนั้นติ อันออกทงหนูคนมีคืนติ
ครับมันบ่มีคืนหรอกใจเน็ตบ้านไหม
ลำขอนแก่นน่ะฟังจักก่อนนะ
ก็ได้ยินเสียง
เอาไอ้คือว่าอะไรของไอ้พร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไล่
เออไล่โลดไล่โลด
อัน บ่แม่นสิเฮ็ดจังได๋ไปจังได
เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ก่อนเฮ็ดอันนี้ก่อน
ไอ้สิเอาคลิปก่อนบ่เอาเฮ็ดให้เจ้าก่อนเอา
และให้เราเอาคลิปก่อน
<laughs> สวัสดีพี่น้องลำขอนแก่นหรือลำหยัง
ลำขอนแก่นก็บ่ค่อยได้ลำ
ขอนเกตออกไปทางศรีเกษ
อู้เอ็น
มีแต่อดีรักสาวผู้สุด
บ่อันลำมันลำซอยน่ะแหม
ลำซอยได้ล่ะ
ลำซอยขอนแก่นแหม
น้ำก่อนบ่
ลำมันแบบลำทำนองขอนแก่น อยากฟังเลยเสียวไปหัดลำ
ลำซอยจั่งใด ลำซอยจั่งใด ลำซอยจั่งใดอยู่นี่
อันลำขอนแก่นเขาเจ้าสิเอิ้นลำซอยเดะ
ติ
อือ
จักแล้วบ่จักบ่เคยลำขอนแก่น
บ่แม่นฟักเดะคันฟักนี่ลำม่วน
ก็บ่ถนัดปานใดล่ะถนัดแต่ลำ
โอ้
ก็ลำได้อยู่บ่ถนัด
โอ้
แล้วลำก่อน
แม่นอยู่
ลำก่อน
ลำก่อน <laughs> อย่าฟังแล้วไอซื่อก็เป็นตาฟังให้หมอลำบอยอี <coughs> จักบาทให้จักบาท <laughs>
ลง YouTube บ่นี่
YouTube
อุ้ยแต่มันเต็มหน้ากล้องเพิ่นเลย
เต็มเนาะสามคน
<laughs>
บ่เต็มของผมนี่ให้ผมไปเข้าน้ำแห้งเต็มกว่านี้
เออ
เต็มมาเลยด้วยนะ
โอ้สาวอ้อยงาม งามล้นงามเหลือซั่นงามอีหลี งามแท้ๆผู้ใดอันเขาเจ้าก็ถามป๊าดสาวอ้อยคือผู้งามจังซั่นอยู่ในอัน
เอาดีดให้ฟังตั่ว มันคือบ่ดังแรงปานใดวะอ้าย แต่ว่าเข้านี่อยู่บ่
มันต้องซื้อพิณโปร่งไหม
ครับ
เนาะ ลำหยังจะให้ลำหยัง
ลำขอนแก่นน่ะ
ลำ ว่าแต่บ่แม่นลำห้ำอ่อน
มันต้องใส่แคนลำแคน
เออมันต้องลำแคนเนาะว่าหยังผม
ลำแคนลำก่อน
ลำขอนแก่นก็ได้แต่ ดีรักสาวผู้นั่น
โอ้อั่นหมายถึงว่าลำทำนองขอนแก่นคือจั่งอั่น
ได้บ่ เออบ่มันเกินขอนแก่นมันลำขอนแก่นนั่นล่ะอดีรักสาวผู้นั่นน่ะ
อ๋อ บ่กล้าลำเดะย้านมันติดลิขสิทธิ์เขาเจ้าเนาะ
เนาะ อืมมันก็เลยมันเอาอันใดล่ะเนาะ
บ่ลำก็ได้ดอกนั่งคุยกันจั่งซี้ก็ได้ดอกฟังเสียงสาวอ้อยหัวก็พอแรงแล้ว
ติ
<laughs> งวดที่แล้วเลาแม่นว่า
แล้วแม่นว่าคนเบิ่ง300,000แล้วพอ
แม่นว่าน่ะ
300,000กว่า
มาแม่นว่าซื่อนั่น
อืม
แม่นว่าซื่อๆ
คันบ่ว่าสิส่ำใดว่าติ
แม่นตั่ว
<laughs> ลำม่วนอะลองว่าดูบัด
บ่ว่าอีกแล้ว
โอ้ละน้อคืออั่น
เอาก็เกินให้เขาขึ้นเกินให้เราขึ้นกันน่ะ
<laughs> ใหญ่มาขึ้นต่อ
เกินให้สาวอ้อยขึ้นกันน่ะ แต่
โอ้ยบ่ได้ดอกคันว่าอายดอก้
โอ ละน้อแม่อ้อยลองมาโอโอ
อย่าถอยอย่า
โอละน้อ
แฟนคลับว่าอย่าลองแก้เทื่อ แฟนคลับว่าอย่าเฮ็ดอีกแก้เทื่อ
เออเออ
ปีหน้าแล้งก็ปีนี้
บ่เข้าคีย์ติบ่เข้าคีย์ติ
ขี้บ่เข้าเสียงข่อย
เออลำบ่มีกุญแจติ แต่ว่าหมอลำบอยนี่ลำจั่งใดก็ม่วน ฟังคนเบิ่งหลายหลายนี่ที่เจ้าลำนั่นประวัตินั่น
อันแล้วนางอยู่อู่นี่
โอละน้อนั่นตอนว่าโอ๊ยนี่แหม ฟังดู มันซี้เดะนี่ มันเลี้ยวเบิ่งหน้ากันบ่บ่อีบัด
เอาแต่สิขึ้นคีย์ใดก็บ่บอกกันเนาะสิให้
สิ มันซี่เลยนี่สิว่า
ว่าสิให้ว่าอิหยัง
โอ้แล้วน้อแม่ตอนสุดแนน
โอ้ โอ้ ละนอ โอ้ยจะไม่เฮ็ดสูงเนาะ
สูงบ่
สูงตะ
ที่จริงมันต้อง
มันต้องจี
โอ้จีอันเน็ตเน็ต
เออ
เอาพินมาให้แน่จีจี
อ้วน
ต้องเป็นจีแม่นบ่
มันต้องยาวนี่อันนี้มันต้องลำยาว
ล่ำเลยบัดล่ำต่อไป
เอาเอานี่ติบ่เอานี่ติบัด
เอาเป็นจีเลยนี่
จีติบัดได้แล้วบ่
ครับ จีจีโปมเลยจี นำโลด <laughs> ตบมือซะทีหลังก็ได้ <laughs> ม่วนเนาะ
ผู้สิลำก็ลำไปบ่เป็นผู้ดี
บ่ดีกว่าบ่ดีกว่า
ทำไปบ่เป็นแล้ว
เนาะบ่ดอกพี่น้อง คลิปหน้าจึงให้พี่น้องฟังใหม่
โอ้ย
พิณดีดบ่ดีไหม
มันให้ว่าข้อยบ่ได้ร้องตอนนี้คลิปนี่
ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับขอบคุณแล้วบ่ให้ร้องบ่ให้ร้องบ่ให้ร้อง